ใช่แม่ไหม ฮะ จำได้ไหม อ้าวนอนเฉย อ้าว จำแม่ไม่ได้ จำแม่ไม่ได้ โอ้โห <laughs> ใช่ไหม ฮะ ฮะ ใช่แม่ไหม ใช่ไหม เดี๋ยวแม่ตักให้ เดี๋ยวแม่ตักให้ อือหือ นอนเฉยเลย จำไม่ได้ จำรสไม่ได้เหรอ จำรสแม่ไม่ได้ กินในถังอะ นี่แม่ตักก่อน แม่ตักก่อนลูก แม่ตักก่อน แม่ตักก่อน ตักใส่ถุงนะ เนี่ย ตักใส่ถุงก่อน ไอ้แดงมันไปไหนวะ ไอ้แดงอ้วนไปไหนวะ เอ้า หก ไอ้อ้วนไปไหนวะ อ่ะลูกอ่ะ นี่ไม่มีกระดูกกินข้าวนะ ข้าวมีหมู ไปข้างหน้าอีกเจอเปล่าไม่รู้ เหลือสามตัว ได้ไปนะ ลิ้นดำ แก่แล้ว ข้าวไก่มาชิ้นหนึ่งกินเป็นชั่วโมงกว่าจะหมด คนอื่นเขาคำเดียว ก็นู่นน่ะ ตรงนี้สามตัวนะเจ๊ ข้างบนนู่นไม่ถึงแล้ว เดี๋ยวให้รอบหลัง เดี๋ยว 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 ได้ 2 วิก่อน นี่นอนเฉยเลยเหรอ นึกว่าไม่ใช่แม่เหรอ จำรสไม่ได้เหรอ ไม่จำรสไม่ได้ อิ่มไหมอ่ะ พอไหมน่ะ แม่ไปให้ไอ้แดงมันมั่งนะ ได้ 2 วิกันไป